ดูครับวันนี้เรามาอยู่กับสารคามดั้มชิ่งนะครับ มา ไถนากันนะครับ แดดร้อนมากครับ ท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ไปนะครับ หนุ่มดั้มชิ่งของเรานะครับ ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าร่มก่อนนะครับ แดดร้อนหมดนะครับ จะดำดำหมดครับ ไม่ไหวเลยถ้าดำอ่ะ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับใครที่เข้ามาดู กดติดตามด้วยนะครับ ดูครับ ดูงัวเยอะมากครับ งัวมากินหญ้านะครับ ใครอยากดู แบบใกล้ๆนะครับต้องกดไลค์ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ กดไลค์ครับ กดไลค์ได้ไหมครับโอเคนะครับผมก็จะ เดินเข้าไปถ่าย สีหน้าเขาเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับ ผลงานนะครับของเขาครับ ดูครับ ดูครับ เดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้นะครับ มันโคตรร้อนเลยว่ะไอ้เหี้ย ร้อนจัดครับ คุณครับอีกคันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับคุณครับ อีกคันหนึ่งครับอยู่ไกลๆนู่นครับ เห็นไหมครับ ตรงนู้นนะครับ งูกลับมาแล้วนะครับ จะเดินเข้าไปหาเขานะครับ มันแดดร้อนเกินต้องกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแดดร้อนขนาดนี้ ดูครับเดี๋ยวผิวดำดำบดนะครับ เริ่มดำเขาเลยนะครับ เดินเข้าไปหาเขานะครับ มาแล้วครับ ดูครับ เด็กสารคามดั้มชิ่งครับ ซื้อน้ำมานะครับ เห็นครับเสื้อขาวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแดกน้ำกับเขานะครับ ท่านผู้ชม ต้องเดินมาอยู่นะครับ เดี๋ยวเดินมาครับ ดูว่าเขาเดน้ำให้กันแล้วครับ หนึ่งกวาดครับหนึ่งกวาดครับ
ซื้อกว่าแล้ว
เด็กสารคามดั้มชิ่งนะครับ นี่ก็เป็นเย็นๆนะครับ ดูนะครับเป็นเย็นๆขวดละ10 บาทนะครับ สามารถติดต่อซื้อได้ครับ
อยู่ร้านปิง กูเบิกห้องให้แล้วมัน เออ คือยังกูเบิกห้องให้แล้วมันบ่ตรงกันทั้งกูหน่อยทั้งนี้ไง
เมื่อเราไปยังในเลี้ยว จะว่าเลี้ยว
ตูเช้า6 โมงพุ่นเลย6 โมงครึ่งพุ่น มันอยู่ใกล้บ้านกูเลยไปเขา
ดูครับ สำหรับใครที่อยากอยู่ ช่องโจรลาวนะครับเป็นช่องผมนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ
เดี๋ยวนี้ช่องพวงน้ายังเฮ็ดผู้ไทยเที่ยว
บัวปะ ถ้าใครอยากให้ถ่ายนะครับกดไลค์ช่องสารคามดั้มชิ่งให้ถึงประมาณ20ไลค์ครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายครับ ไปครับอยู่นู่น
ก็พี่นอนเล่นเฉยอยู่เนาะ กูเอิ้นมันมาด้วย
ดูครับ ดูครับอีกคันหนึ่งครับ เพื่ออยู่ตรงนู้นครับอยู่ไกลมันอะ
โอ้ย
เฮ้ยมาบอกท่านผู้ชมก่อนเร็วๆ
นี่หยัง
อันนี้ถ่ายคลิปสารคามดั้มชิ่งเร็วๆบอกท่านผู้ชมก่อน ฝากกดไลค์อะไรบอกท่านผู้ชมก่อนเร็วๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนี่ยเขาแบกกับผมยาวอ่ะ
แบ่หน่อย
ดูครับ
แบ่หน่อยเนี่ย
เฮ้ย
กุยตัดผมน้ำเจ้าเด็
คือเมียคนไหนอ่ะน่ะ
ดูครับเขาลงมาครับ
ห่วยมันก็ไปนั่งอยู่หุ่น ไทยนี่เด้อไทยยาก
เฮ้ยไทยอ่ะ
สายยามครับบอกท่านผู้ชมครับ
ไทยยาก มันแกน
ไทยมาตรงอ่ะ
นี่ครับ
ไปตรงเด้อรถเบี้ยว
สาวๆคนไหนติดต่อได้นะครับคนนี้ครับหนุ่มหล่อนะครับ หนุ่มหล่อบ้านม่วงครับ
ให้กูไถพูดอ่ะ
ก็รอแต่วันนี้นะ
ใช้ไม่ไถอ่ะ
นั่นว่าเครื่องนั่นว่า
ใช้งานด้วย
ห่วย ระดับอาจารย์เนาะ อันนี้กูเบิกห้องให้ล่าสุดเลยนะ
ที่ไม่เรียก
ครูทดลองว่าไถเขาเขาว่าเขา กูใช้เหมือนกันเลย
ไม่เรียก
เออกูเรียก ไม่นี่ไม่เรียก
กูแล้วว่าไง
บัวถ้าไปตลาดเนาะมันจะมาไทยเด้อ
ไหนไหน
ไปตู้เลยรถไทย
ใช่ไม่ได้ไปถือได้ไหม
เฮ้ยปวดอ่ะจูไม่ต้าน แล้วไปปั้นให้ไพ่จอนดีกูละ
ดูหยาเนี่ย
จอนนี่ค่อยเสีย
เดี๋ยวแม่งโคตรร้อนเลยว่ะ
บอกฟาดผมนี่เบยเบยเนาะจอนดีเด้อ
มีจ้ามหัวกัน
ก็ที่เขาย้อนว่ามึงเดียว
อันนี้เป็นแกน
ทางนี้ว่าแกนหรอกมันก็คือจังทางนี้แหละแถวเปลี่ยนตะแกนคือเปียกมันสิแกนน่ะ
ปีนี้กินหนูหลายเลยอยู่เนี่ย แต่ว่า
มีอะไรไหมครับบอก
หลายแต่ว่าปีไก่มันมีน้ำหนูว่ามี ถ้าปี
ได้กี่ตัวไหม
โอ้ปีกี่มันได้แบบหลายพอไป
เกี่ยวเขาอ่ะ
เออพอไปออได้ให้เนี่ย10 ประตู
ทำให้ปูบ่บอกกูสายเหงื่อกูเรียนตกเลยดิ สายเหงื่อ
แต่เขามันไหลมันเนี่ยนะ
บัว ตอนนั้นนั่นเตะบอลอยู่โรงเรียนปุ่น พอดีสู้แตกบึ้มบึ้มมา กูสิได้มาน้ำตูเด้อ หญ้าไรเรียกว่าเขา ทำไมมีแต่ขี้ดินทรายอ่ะเรียนมึงเปียง ทำไมมีขี้แต่ขี้ดินทรายมันเรียนดีเด้ หนุ่มนุ่มนวล ทำไทยมันหนีลงมาเงี้ยเลยแหละพี่น้อง
เสียงเรื่องอะไร
ย่อเห็นนั่นก่อน
เอาไป
โอ้ยฮ้อน
วะ นะครับ
พูดไปยืนทายอยู่หัวพูดอ่ะไม่ใช่อะไรวิว คือสักปางไหน
เป็นไปได้อยู่เลย
อีก2,500เขาอีด่างโลกตายหมดเลย เขาเนี่ยตายอ่ะ
ใคร
ไม่น้อยบอกให้ฟังได้อีก4 ปี
ให้ตายไปดิ
เออ
ไม่ปนี้ผู้ใดหีอยู่เว้ย
มึงอยากอยู่วะ มึงต้องทำบุญ
นี่
ใส่บาตร
ให้เงี้ย
เชียร์กูเนี่ยเออเพิ่นบอกอยู่ใน YouTube 16 บาทเนาะ
ร่างลูกอ่ะ
เออถ้ามึงอยากย่างมึงต้องทำบุญ ถ้ามึงอยากอยู่อ่ะ
ห้ามเหลืออยู่ผู้เดียวดิเขาตายไปดินะ
เออมันต้องมีผู้มีบุญบ้านเขาอ่ะมันต้องมี4-5 คนหรอวะ
ตายอ่ะ
บ่
เหลือ
เลีย
ไอ้นี่ตะกูนะก็บอก
คำเลียก็กูเลยงัวก็สิตายหมดเลย
นี่ตายไป
เออกะโรคนี่เลย งัวก็มีโรคเนาะคนก็มีโรคเนาะตายหมดสุดดอก
เหลือแล้วกูเด้อเงินยังไรกูยางเลยกินไปเยอะเลยกู รถยังไรกูว่ายังกูเบิดเลย
เออรถไถอ่ะ
เออ
รถดังเรื่องกัน
เออรถดำนี่กัน
ไม่สิยัง
ก็ว่า ตอนนี้ที่ทำเนี้ยเขาบอกพี่เตะป่ะ เนี่ยไปสีพื้นๆอ่ะ
เออ
เอารถจะไม่จอดเลย
รถแบนเขาออกตรงนี้เด้อ
เออห้องไหนมันมีชั้นจ้ะ
เออ
รถเชื่อ รถไทยมาให้หลายครั้งเลย
อย่างรถไถน่ะของไอ้เก้ของไอ้โป
เขา
ของไอ้นั่งของไอ้ออยที่เอาของไอ้ออย เออ ของไอ้โป อันนั้นรถพวกนี้ เออรถกูอยู่ขั้นนั้นแบบ กลัวกูเอารถกูมีแล้ว
โอ้ยบ่หอดครับ
แล้วเหมือนเหยียบข้างคุณแล้วก็เหยียบฮอนดอก <laughs> แล้วก็เหยียบฮอนดอกข้างพี่เนาะ
ไทยนะคำรู้อย่างซื้ออย่างพี่หรอ
บัวเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านหนึ่งอ่ะ มาเนี่ยกูเอาขอเหล็กปั๊บรถแล้ว ยืมรถเลยนะ
เออไปเดี๋ยวรถกูอะ
นี่ยังก่อน
โอ้กี้เนี่ยมันหลาย
กูคิดว่ามา
ยางเอาอ่ะ
เออ
สุยขึ้นนักเลงเหรอวะ
นี่เออ
ไปอยู่แน่สุมินี่
นอนตายด้วย
เอาพัฒนาไปกันยังเขาบอกกันนะ
ฮะ
พัฒนาไปเดี๋ยวเขาบอกกันไป
อะไรนะอยู่ กูขึ้นรอเห็นรถเออหรือว่าไงวะ มาดิ
พัฒนา
เขาเรียกไปยังไงวะ